สวัสดีค่ะโรสรสสุคนธ์ทองพูนนะคะ หรือยายโรสร้านข้าวหมาก วันนี้โรสจะมาอัดคลิปสอนวิธีทำข้าวหมากสั้นๆ และได้ใจความเผื่อใครอยากจะทำเป็นอาชีพ หรือทำรับประทานนะคะ ติดต่อโรสได้นะคะข้าวหมากยายโรสก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นวิทยาทานให้โลกรู้ไปเลยนะคะ ว่าใครอยากจะทำเป็นอาชีพ ไปเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำเป็นยังไงกันมั่ง
สวัสดีค่ะโรสรสสุคนธ์นะคะ วันนี้โรสจะพาทำข้าวหมากนะคะแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ เริ่มต้นนะคะข้าวนะคะ นี่คือข้าว1โลนะคะ เราซื้อข้าวมา1โล ใช้ข้าวเหนียวเก่านะคะ วิธีทำข้าวหมากง่ายๆสั้นๆนะคะ เดี๋ยวโรสจะอัดคลิปแบบว่ารวบรัดให้นิดนึงนะข้าวเหนียว1โลนะคะนี่ค่ะ1โล แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะนำไปแช่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นำมาซาวนะคะซาวน้ำล้างน้ำออกประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้ฝุ่นมันออกก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามาแช่นะคะ แช่แบบนี้นะคะ ขั้นต่ำเราแช่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ 4-6 ชั่วโมง หรือเราจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ เพราะเราเป็นข้าวเก่าเนาะเนี่ยค่ะ แช่ไว้นะคะ แช่ไว้ 4-6 ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยนะคะอันเนี้ยขั้นตอนการแช่นะคะ แช่ผ่านไปนะคะ 4-6 ชั่วโมงหรือข้ามคืนแล้วนะคะ เราก็มาล้างเราก็ใส่หัวอันนี้เขาเรียกว่ามวยเนาะบ้านโรสเขาเรียกว่ามวย เดี๋ยวจะตั้งให้เห็นนะคะ ว่านี่คือมวยนะคะ ไม่ใช่หวดนะ นี่คือมวยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้มวยนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้หม้อนึ่งนะ แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ง่ายที่สุดนะคะ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราตั้งหม้อนะคะหม้อนึ่งข้างล่างนี้นะคะ ตั้งให้น้ำเดือดนะคะ ถ้ามันข้าวเนี่ยเราส่วนใหญ่นะคะ ถ้าที่รถนึ่งนะคะ น้ำก็จะใส่พอประมาณเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นที่มันเป็นเส้นๆไหมคะเนี่ยค่ะ ก็คือค่อนมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงครึ่งนะคะ ตั้งไฟตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราค่อยยกมวย อันนี้คือมวยไม่ใช่หวดนะคะ ยกมวยมาตั้งนะคะ แล้วนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 30 นาที นับจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ค่ะพอเรานึ่งนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ ตอนนึ่งนะคะ ใส่มวยนะคะไว้ แล้วก็เอาตั้งไว้นะคะ อย่างที่โรสบอกนะคะ แล้วทีนี้เราก็พอครบ 30 นาทีเราก็เอามาเทเลยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ถาดเนี่ยค่ะ ถาดใส่สำรับบ้านเราเรียกถาดลาว <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องทำให้ผึ่งพัดลมให้แห้ง ย้ำนะคะ ต้องแห้งจริงๆ เย็นจริงๆนะคะ ถ้ายังมีความอุ่นความร้อนอยู่เนี่ยค่ะ ห้ามเอาไปล้างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปล้างทั้งที่ยังร้อนนะคะข้าวหมากเราจะเปรี้ยวนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเย็นจริงๆนะคะ ค่ะพอเราผึ่งข้าวเสร็จแล้วนะเราก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดนี่คือย้ำนะคะ น้ำที่ไม่มีคลอรีนล้างสีน้ำนะคะ ใช้2มือกำนะคะ อีกมือหนึ่งของรถไม่ว่างนะคะเพราะรถถือมือถืออยู่รถทำคนเดียวนะคะ ใช้2มือกำเลยนะคะ ล้างให้ยางออกนะคะกำไปประมาณ 30 ครั้งนะคะ ต่อรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็4ครั้งนะคะ น้ำสะอาดย้ำนะคะคือน้ำที่ไม่มีคลอรีน หรือเราจะใช้น้ำประปาที่ตากแดดให้คลอรีนตายแล้วมาล้างก็ได้นะคะ พอเราล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาใส่เนี่ยค่ะ ตะกร้าเนาะตะกร้ากรองน้ำให้ออกนะคะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ให้น้ำหายหยดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต้องให้น้ำหยดจนหยดสุดท้ายเลยนะคะ ให้มันแห้งสนิทเลยนะคะ ก็คือว่าให้น้ำไม่หยดแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปหมักแป้งจ้ะ พอเราล้างข้าวเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเราก็จะร่วนสวยงามเม็ดเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ3-4น้ำด้วยน้ำสะอาด เราก็จะมาโรยแป้งนะคะ ข้าว1โลต่อแป้ง1ถุงนะคะ ข้าว2โลก็2ถุงนะคะโรยให้ทั่วๆแล้วก็คนให้เข้าๆกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปบรรจุนะคะคนให้ทั่วๆเลยข้าวเราเม็ดสวยมากนะคะแล้วถ้าเราใช้น้ำสะอาดล้างนะคะข้าวหมากนะคะต้องสะอาดเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่สะอาดนี้นะคะ ไม่เป็นเลยนะคะเนี่ยนะคะ ข้าวเราสวยงามมากเลยนะคะ แล้วนะคะเราก็ไปบรรจุนะคะ บรรจุนะใส่กระปุกแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้7ออนนะคะ7ออนอัดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขายุบตัวลงมาแล้วก็จะเป็นแล้วจะลงมาอีกประมาณ1เซนนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ